หลายๆ ครั้งในทุกวันนี้นะครับ เราก็มักจะได้ยินคำว่าศาสนาสมัยนี้นะมันเสื่อมพระยุคนี้นะมันไม่เคร่งเหมือนกับพระสมัยก่อนเลย ที่ก็แบบมีข่าวฉาวออกมาอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นการตอกเสาเข็มตีสีกาอะไรเนี่ยออกมาให้เราแบบตื่นเต้นกันทุกครั้งเลยทีเดียว จนไอเราก็คิดไปว่าแล้วไอ้พระสมัยก่อนเนี่ยท่านดีขนาดนั้นเลยเหรอมีคนชอบบอกว่าพระสมัยนี้ไม่ดีกัน เราก็เลยไปหาเรื่องหนึ่งมาครับ แล้วก็โอ้ เจอเรื่องที่ถ้ามาเกิดยุคนี้เนี่ย มันต้องเป็นข่าวฉาวทวิตกันว่อนแน่เลยครับ คือแบบมันจะเป็นเรื่องราวในวัดที่มีสีสันครบทุกรสกันเลยนะฮะ ซึ่งมันจะเป็นยังไงเนี่ย เราก็มาฟังกันเลยดีกว่า กับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ โดยเรื่องราวในวันนี้นะครับ มันก็ได้เกิดขึ้นอย่างซัวเถาแลนะฮะในสมัยของราชวงศ์ซ่งครับ หรือถ้าจะเปรียบเทียบกับประเทศไทยเนี่ยก็จะสักประมาณ 100 ปีก่อนที่อาณาจักรสุโขทัยจะได้ถูกก่อตั้งขึ้นมาอีกนะครับ คือนานมาก ที่ตอนนั้นเนี่ยมันก็จะมีบัณฑิตผู้หนึ่งครับที่ได้แต่งงานแล้วก็ชอบหนีออกจากบ้านไปฮะไปอ่านหนังสือที่วัดตรงบริเวณชานเมืองมากเลย ด้วยเหตุที่ว่าวัดแห่งนั้นนะครับ จะเป็นวัดที่มีลักษณะแบบตั้งอยู่บนภูเขา แล้วก็สงบเงียบไม่มีอะไรมารบกวนนะครับ โดยเฉพาะหน้าตาของน้องเมียเขาครับ ที่ก็เป็นหน้าตาแบบชี้ชี้แปะแปะเห็นแล้วแบบชวนระทวยทุกครั้งเลยนั่นแหละครับ ท่านบัณฑิตก็แบบแต่อยู่บ้านนี่ข้าไม่ได้มีอารมณ์มาอ่านหนังสือแน่เลย ก็เลยหนีไปอ่านที่วัดครับนั่นแหละเพื่อสมาธิล้วนๆ แต่ถ้าว่าไอ้การซึ่งท่านได้มาอ่านหนังสืออยู่ที่วัดนี้ประจำนี่แหละ ก็เลยทำให้ท่านนะครับ ได้รู้จักกับเจ้าอาวัตของวัดนี้ฮะ ที่ก็ได้รับรู้เรื่องราวของผู้หนุ่มบัณฑิตที่หนีเมียมาอ่านหนังสือนะครับ แต่ว่าท่านเนี่ยก็ไม่เคยเห็นหน้าตาของภรรยาของบัณฑิตเลยไง จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับ มันเหมือนกับว่าท่านเจ้าอาวาสเนี่ยจะมีธุระต้องไปทำข้างนอกวัดครับ ก็เลยถือโอกาสแวะเวียนไปเยี่ยมบัณฑิตผู้เพื่อนของท่านหน่อย ยังเคหสถานของบัณฑิตผู้นั้นนะครับ แต่ทว่าเมื่อไปถึงเนี่ยก็กลับพบว่าบัณฑิตผู้นั้นนะครับ ไม่ได้อยู่บ้านแล้วไงเหมือนกับจะติดธุระอะไรต้องออกไปทำงานอยู่ในเมืองหลวงนานเป็นเดือนเลยนะครับ ก็เลยได้ทำให้คนที่ออกมาต้อนรับเจ้าอาวาสในตอนนั้นเนี่ยก็คืออาซ้อหรือว่าเมียของท่านบัณฑิตเนี่ยแหละครับ ที่เมื่ออาซ้อรู้ว่าเจ้าอาวาสผู้นี้นะครับได้เป็นเพื่อนของผัวนางแล้วก็นางก็ได้ออกมาต้อนรับด้วยแบบอัธยาศัยอย่างงามมากเลยนะครับ คือทำน้ำชาทำขนมอะไรให้เจ้าอาวาสได้นั่งเจียแต้ตาอวยกันอยู่นานนะก็คือพูดคุยกันนะครับ ซึ่งในระหว่างที่นางกำลังเตรียมของอะไรในบ้านเนี่ยมันก็จะมีอารมณ์แบบเดินเดินเที่ยวไปเที่ยวมาในบ้านบิดบิดวนวนไปหยิบของนู้นใช่ไหมครับ โดยที่แม่นางหารู้ไม่เลยว่าไอ้การบิดบิดวนวนสวดทรงอันสบะหึ่มของแม่นางเนี่ยมันก็เป็นพิษต่อจิตใจท่านเจ้าอาวาสอย่างยิ่งครับ คือท่านเจ้าอาวาสเห็นแล้วก็แบบเริ่มเกิดจิตอกุศลขึ้นมาแล้ว แต่ก็ยังต้องห้ามใจไว้อยู่ครับคือเราไปถึงเจ้าอาวาสเราไปถึงเจ้าอาวาสเราจะทำอย่างนี้ไม่ได้ คิดว่าพอออกจากบ้านนี้ไปแล้วเนี่ย เรื่องก็จะจบครับ แต่พอเดินไปถึงวัดปุ๊บเท่านั้นแหละมันไม่ใช่แบบนั้นครับ เจ้าอาวาสเนี่ยกับข่มตาทำสมาธิอะไรไม่ลงเลย คือท่องพุทโธ พุทโธให้จิตใจตัวเองนะครับสงบลงเท่าไหร่เนี่ยไอ้พุทโธนั้นนะครับมันก็จะไปคิดแต่พุทธอื่นแทนนะฮะก็เป็นอย่างนี้มาอยู่นานหลายวันมากเลยนะครับจนกระทั่งมาถึงวันหนึ่งในหัวของเจ้าอาวาสเนี่ยมันก็ได้เกิดเสียงมารร้ายขึ้นครับที่ได้มากระซิบกับหูท่านแล้วก็บอกว่า ตอนนี้เนี่ยผัวของแม่นางไม่อยู่เป็นเดือนๆท่านไม่คิดจะไป ลองจับแม่น้ำนงครานหยาดฟ้านั้นมาชิมซะหน่อยหรือไงซึ่งอีกเสียงหนึ่งในหัวของเจ้าอาวาสท่านนะครับมันก็จะบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ข้าเป็นเจ้าอาวาสถ้าหากไปทำอะไรประเจิดประเจ้อนอกวัดแบบนี้เนี่ยชื่อเสียงของข้าจะต้องเสียหายละสิงั้นก็ไม่ต้องไปทำนอกวัดสิทำมันในวัดเลยยังไงล่ะ คือมันจะเป็นอารมณ์แบบมีตุ๊กตาเทวดาสองตัวมาแบบตบตีกันอยู่ข้างๆไหล่เหมือนในการ์ตูนนะนึกออกไหมและนั่นแหละครับฝ่ายที่ชนะก็คือตุ๊กตาฝ่ายมารครับเจ้าอาวาสเนี่ยได้โดนเสียงแห่งมารร้ายครอบงำไปแล้วครับมันก็เลยเกิดแผนการชั่วๆขึ้นมาในสมองท่านเลยฮะ ที่อย่างแรกเลยก็คือท่านนะครับได้ไปหยิบเงินบริจาคของวัดมาฮะเอาไปติดสินบนพระในวัดเองเนี่ยแหละให้มันมาเป็นลูกสมุนกี้ๆแล้วก็ทำตามแผนการของท่านเจ้าอาวาสนะครับที่แผนการก็จะมีอยู่ว่าเจ้าอาวาสเนี่ยก็จะให้พระสองรูปนั้นนะครับได้แห่เกี้ยวไปยังบ้านของแม่นางเมียสาวผู้นั้นแหละครับแล้วก็ไปโกหกบอกกับนางว่าโยมสาวโยมสาวปัจจุบันนี้เนี่ยผัวของเธอได้ป่วยอยู่จากการไปทำงานที่เมืองหลวงมานะและตอนนี้เนี่ยผัวเธอก็ได้เดินทางผ่านมายังวัดของเพื่อนผัวเธอพอดีเลยซึ่งเห็นว่ามันอยู่ใกล้เนี่ยผัวเธอก็เลยพักไปตรงนั้นและตอนนี้เนี่ยท่านเจ้าอาวาสก็ได้สั่งให้สองอาตมาเนี่ยมาเรียกโยมเมียไปดูใจผัวซะหน่อยซึ่งเมียพอได้ยินแบบนี้ก็ตกใจสิครับว่าผัวเป็นอะไรถึงต้องแบบนอนซมขนาดนั้นใช่ไหมครับแต่ก็เอะใจขึ้นมาได้นิดนึงว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะคะท่านสองพระคะถ้าท่านอุตส่าห์แห่เกี้ยวมาถึงบ้านอีฉันได้ขนาดนี้เนี่ยทำไมไม่แห่เอาผัวของฉันกลับมาล่ะคะไอ้พระสองรูปนั้นนะครับก็แบบทำอะไรไม่ถูกเลยงกมองตากันแล้วก็แถไปประมาณอ๋อก็ ผัวของโยมน่ะป่วยมากเลยถ้าหากแห่ขึ้นเกี้ยวมานะท่านเจ้าอาวาสก็เกรงว่าเดี๋ยวเกี้ยวมันจะกระดกกระเดกแล้วก็ไปกระทุ้งผัวของเธอให้ได้ตายเข้ากลางคันยังไงล่ะท่านเจ้าอาวาสเนี่ยก็เลยได้สั่งให้เอาเกี้ยวมารับแม่นางไปดูแลผัวแทนมันน่าจะเป็นอะไรที่เหมาะที่สุดนะซึ่งประเด็นคือแม่นางฮูหยินผู้เมียนะครับก็ดันเชื่อพระสองรูปนั้นด้วยครับก็เลยเดินขึ้นเกี้ยวแล้วก็ให้พระเนี่ยแห่ไปที่วัดของเจ้าอาวาสนะครับที่กว่าจะมาถึงวัดนี้เนี่ยมันก็เป็นเวลามืดค่ำแล้วนะครับแต่ทว่าแม่นางเนี่ยก็กลับไม่พบกับร่างกายของผัวเธอนอนอยู่ที่นี่ครับกลับพบเป็นเจ้าอาวาสที่อยู่ในห้องรับแขกนะครับได้เตรียมอาหารต่างๆมาให้นางอย่างเพียบพร้อมเลยซึ่งชีฮูหยินผู้เมียก็บอกว่าท่านเจ้าอาวาสขาไหนล่ะครับผัวของอีฮันอ๋อ ผัวของเธอน่ะเหรอเขาป่วยอยู่ที่อารามแห่งหนึ่งบนเขาฟากโน้นนะจ๊ะอ้าวแล้วในพระสองรูปท่านบอกว่าผัวข้าป่วยที่นี่ไงคะ อะไรนะพระสองรูปพูดกับเธออย่างนั้นเหรอโอ้ยไม่ใช่แล้วโยมเมียโยมเมียนั่นน่ะมันจะต้องเป็นการสื่อสารที่ผิดอย่างแน่นอนเลยคือผัวเธอนะจ๊ะเขาได้ป่วยที่วัดห่างไกลนู่นน่ะแล้วทางวัดนั้นเขาก็เลยส่งข่าวมาบอกอาตมาไงล่ะอาตมาก็เลยได้ให้พระสองรูปนั้นน่ะไปแจ้งข่าวให้กับโยมเมียแต่ถ้าว่าการสื่อสารมันคงจะผิดพลาดอะไรหน่อยแหละแต่ไม่เป็นไรนะจะไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยอาตมาว่าอาตมาจะพาโยมเมียเนี่ยไปหาผัวเธออีกที่วัดฟากหนึ่งเองแต่วันนี้เนี่ยอาตมาว่าฟ้ามันมืดค่ำแล้วโยมเมียจะพักที่นี่ก่อนดีไหมล่ะจ๊ะอาตมาเนี่ยได้เตรียมข้าวเตรียมปลาอะไรมาให้เรียบร้อยเลยขอให้แม่นางเนี่ยกินแล้วก็พักผ่อนอยู่ที่นี่ก่อนเถินที่เมื่อผู้เมียเห็นว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้เนี่ยแม่นางนะครับก็เลยต้องตัดสินใจพักอยู่ที่วัดเลยก็เลยได้ถามเจ้าอาวาสไปว่า ท่านเจ้าอาวาสคะแล้วอีฉันจะพักที่ไหนล่ะคะก็ออกกุฏิของอาตมาไงล่ะจ๊ะกุฏิของท่านเหรอ มันจะไม่บัดสีเกินไปหรอกโอ้ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรอาตมาได้เตรียมการเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอาตมาเนี่ยจะไปนอนที่อื่นแล้วก็ปล่อยให้โยมเมียเนี่ยได้นอนในห้องอาตมาอย่างสบายใจเฉิบเลยจ้ะโยมวางใจได้นะที่เมื่อท่านเจ้าอาวาสพูดแบบนี้ไปนะครับโยมเมียก็เหมือนกับจะโล่งอกสักนิดหน่อยครับแต่เธอก็ไม่วายจะป้องกันตัวนะครับพอเข้าไปถึงกุฏิเจ้าอาวาสเนี่ยเธอก็แบบลงกลอนประตูลงกลอนหน้าต่างอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยเลยประมาณว่าเป็นหญิงสมัยก่อนมันก็ต้องรักตัวสงวนตัวอะไรใช่ไหมแต่ถ้าว่าเมื่อใดก็ตามที่เธอข่มตากำลังจะหลับอยู่นะครับมันก็จะมีเสียงแบบกุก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 ดังขึ้นมาภายในห้องซึ่งเธอก็งงแบบมันเกิดอะไรขึ้นแต่พอลืมตาดูมันก็ไม่มีอะไรนี่ครับก็เลยได้หลับต่อไปแล้วพอเธอได้ผลอยหลับไปแค่สักประมาณหนึ่งชั่วยามเท่านั้นแหละครับอยู่ๆปากของเธอนะครับก็ได้เปล่งเสียง อี ออกมาครับซึ่งเธอก็ตกใจมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมฉันมีเสียงอีออกมาจากปากฉันได้ ก็เลยลืมตามาดูครับแล้วก็พบว่าตรงข้อมือของเธอเนี่ยมันมีมือของใครมาจับอยู่ซึ่งนั่นก็คือมือของเจ้าอาวาสนั่นเองครับที่เขาได้แอบอยู่ในห้องลับของกุฏิวัดเนี่ยมาตั้งแต่ก่อนที่แม่นางจะผลอยหลับไปแล้วนะครับคือท่านร้ายมากนะที่เมื่อเห็นดังนั้นนะครับแม่นางก็เกิดตกใจดิ้นขึ้นมาเลยท่านจะทำอะไรนะคะเจ้าอาวาสผู้ที่ได้เซียนสุดๆตอนนั้นนะครับก็เกิดหน้ามืดขึ้นมาแล้วครับกระตุกแขนเธอขึ้นมาบอกลองอีสิจ๊ะลองอีสิจ๊ะอาตมาอยากได้ยินอีกคือจริงๆนะอาตมานะรู้สึกประทับใจตัวเธอตั้งแต่แวบแรกที่อาตมาได้เบิ่งเห็นเธอแล้วที่เมื่อเห็นปุ๊บเนี่ยอาตมาก็แบบมีเสียงระฆังดังขึ้นมาในใจเลยว่าตัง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  Only you เราสปากแม่นางพูดนั้นนะครับก็เลยได้ตบหน้าอาตมาไปหนึ่งฉาดเพื่อให้สติครับทว่าท่านเจ้าอาวาสนี่ก็แบบอุ้ยชอบความรุนแรงซะด้วยสไตล์อาตมาเลยอะไหนไหนไหนงั้นเข้ามาใกล้ๆอาตมาหน่อยสิลองอีกสิจ้ะลองอีกสิจ้ะแม่นางนะครับก็เลยได้หยิบเชิงเทียนที่อยู่ข้างๆหัวเตียงโป๊กเข้าเหม่งของอาตมาเข้าจังๆอีกหนึ่งทีครับพร้อมกับหลุดสบถด่าท่านอาตมาคนนั้นไปด้วยว่าไอ้ร้อนหัวกระบวยไอ้หน้าสันเขื่อนแก่งำเหงือกป่านนี้แล้วเนี่ยยังไม่รู้จักควบคุมหนอนชาเขียวของตัวเองเลยเสียดายจริงๆเลยนะที่ผัวของฉันเนี่ยอุตส่าห์ยอมนับถือแล้วก็ยอมให้เองเป็นเพื่อนเองนี่มันจิตใจต่ำทรามกว่าเดรัจฉานซะอีกโอ้ นี่นอกจากโยมจะมือหนักแล้วปากโยมยังหนักอีกนะเนี่ยมามามาเดี๋ยวอาตมาจะหยุดความหนักของโยมให้เองแล้วอาตมาเขาก็กระโดดเข้าขย้ำแม่นางเลยครับที่แม่นางก็มา อ้ายอย่านะอย่านะ แล้วภาพนะครับมันก็ถูกตัดแผนไปที่โคมไฟหัวเตียงตามฉบับหนังไทยครับที่จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็เอาเป็นว่าเราก็รู้กันนะฮะ ที่เมื่อถึงตอนรุ่งเช้าได้ตื่นขึ้นมานะครับก็เป็นตามฉบับละครน้ำเน่าเลยครับก็คือฝ่ายชายเนี่ยก็ลุกขึ้นมานั่งแล้วก็บอกว่าที่พี่ทำไปเมื่อคืนนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าความรักนะจ๊ะเอาอย่างนี้แล้วกันอาตมาเนี่ยมีความคิดอะไรดีๆอาตมาคิดว่าเธอเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องกลับไปหาผัวของเธอแล้วล่ะจ้ะมาอยู่วัดกับอาตมาเลยดีกว่าเพราะว่าที่วัดนี้นะอาตมาก็มีทรัพย์สินทุกอย่างไม่ว่าจะเงินทองหยกแพรไหมอะไรเนี่ยบอกอาตมามาได้เดี๋ยวอาตมาจัดให้หมดนะคือแบบพระจับของมีค่านี่ไม่อาบัติเลยแล้วถ้าหากว่าเธอกลัวว่าเดี๋ยวจะมีใครมาเห็นว่ามีสีกาอยู่กับอาตมาเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะเดี๋ยวอาตมาเนี่ยจะโกนหัวให้เธอแล้วก็บอกว่าโยมเมียเนี่ยอยู่ในสถานะของเพศสงฆ์เองโยมจะได้มาปฏิบัติอาตมาไงล่ะจ๊ะดีไหมจ๊ะดีไหมจ๊ะเอากิ้ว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  คือแบบนี่ท่านอาตมานี่ท่านวางแผนจะช่วยอะไรแล้วก็ช่วยได้แบบเป็น step ไปให้ถึงที่สุดเรียบร้อยเลยจริงๆนะแต่เดี๋ยวเรื่องราวความชั่วร้ายนี่มันยังไม่จบแค่นี้นะครับเพราะว่าเวลาต่อมาเนี่ยแม่นางเมียก็ไม่ยอมสิจะบ้าเหรอฉันรักผัวฉันคนเดียวนะจะให้ฉันมาอยู่กับคนที่ปู้ย่ำปู้ยีฉันแบบนี้ได้ยังไงแล้วก็พยายามจะหนีกลับไปบ้านนะครับที่เจ้าอาวาสนี่ก็ได้รั้งไว้แล้วก็ไม่เธอกลับครับแม่นางเมียผู้นั้นก็เลยขู่ขึ้นมาเลยว่าถ้าอาตมาจะทำอะไรฉันอีกนะฉันจะทำการซึบตัวเองเลยเป็นยังไงล่ะซึ่งเจ้าอาวาสนะครับก็แบบอ่ะถ้าเธออยากซีมองขนาดนั้นเลยเหรอก็ได้จะอาตมาเนี่ยมีให้หมดเลยอุปกรณ์เนี่ยจะมีดจะเชือกจะยาพิษอะไรที่วัดของเรามีเพียบพร้อมไปหยิบมาใช้ได้เลยและถ้าหากว่าเธอจากไปแล้วนะ ผัวเธอก็จะต้องสงสัยอย่างแน่นอนที่เขาเนี่ยก็จะต้องไม่วายมาที่วัดแวะมาถามหาอาตมาหรอกซึ่งถ้าผัวเธอมาเมื่อไหร่นะอาตมาเนี่ยก็จะซึบผัวของเธอแล้วก็ส่งผัวของเธอไปยังปรโลกให้ไปอยู่ด้วยกันเลยเป็นยังไงล่ะจ๊ะทำเลยทำเลยซึบตัวเองสิคือท่านเจ้าอาวาสถ้าท่านจะทำได้ถึงระดับนี้นะก็อย่าเรียกตัวเองก็เป็นพระเลยจะดีกว่าไหมแต่เอาเป็นว่าด้วยความที่แม่นางเมียสู้ท่านเจ้าอาวาสอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าท่านเจ้าอาวาสนะครับได้คิดแผนการเอาไว้หว่านล้อมนางหมดแล้วเนี่ยแม่นางนะครับก็เลยต้องยอมฮะยอมที่จะไม่กดปุ่มชัตดาวน์ตัวเองไปเพราะเดี๋ยวเธอเกรงว่ามันจะเป็นอันตรายต่อผัวเธอจริงอย่างที่อาตมาได้บอกไปนะครับคือเธอเนี่ยยังเป็นคนที่รักสามีเธออย่างสุดจิตสุดใจครับ นั่นแหละครับแม่นางผู้เมียเนี่ยก็เลยต้องยอมฮะตกลงปลงใจโกนศีรษะตัวเองแล้วก็อยู่เป็นเบี้ยล่างของเจ้าอาวาสใจซามในวัดเนี่ยให้เจ้าอาวาสนะครับได้บดบดนวดนวดนางแทบทุกครั้งที่เจ้าอาวาสจะต้องการเลยพร้อมกับรอหาเวลาแล้วก็โอกาสที่จะแก้แค้นนะครับที่เวลาเนี่ยมันก็ได้ผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งครับซึ่งก็เป็นเวลาพอดีกับที่สามีเธอเนี่ยได้เสร็จงานมาจากเมืองหลวงแล้วก็ต้องกลับมาที่บ้านนะครับ ที่ระหว่างทางก่อนที่จะถึงบ้านนะครับมันก็จำเป็นจะต้องผ่านทางวัดของเจ้าอาวาสนั้นก่อนผู้สามีเนี่ยก็เลยได้แวะกะจะหาเจ้าอาวาสผู้เป็นเพื่อนนี่แหละครับแบบไม่ได้เจอกันนานจะไปต้าอวยคุยอะไรกันสักนิดหน่อยก็เลยแวะเข้าไปครับแต่ทว่าทันทีที่คุณสามีได้เดินเข้าไปในวัดแห่งนั้นแล้วครับท่านนะฮะก็ได้เห็นหลวงชีนางหนึ่งครับได้วิ่งมาเลยแล้วก็วิ่งมากอดท่านพร้อมกับร้องว่าพัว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 ซึ่งบัณฑิตผู้สามีก็งงมากสิครับว่าแบบทำไมวัดนี้มีนางชีเป็นชนีอะไรมากอดเขาแบบนี้ก็บอกว่าจะทำแบบนี้ไม่ได้นะเธอเป็นนางชีแต่ทว่าแม่ชีนะครับก็ได้บอกว่านี่ฉันเองไงล่ะครับพี่จำจะไม่ได้เลยหรอคะมองหน้าฉันสิซึ่งเมื่อมองหน้าปุ๊บนะครับสามีก็นึกได้เลยว่าอ้าวนี่มันน้องเมียข้านี่ทำไมน้องเมียถึงได้มาอยู่นี่แล้วทำไมถึงมาหัวโล้นโดนโกนสภาพแบบนี้ล่ะซึ่งผู้เมียนะครับก็เลยได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้นกับเธอเนี่ยให้กับผู้ผัวฟังเลยครับซึ่งเมื่อฟังเสร็จเนี่ยผัวฮีแกก็ยั่วมากครับคือยั่วแบบหน้ามืดตามัวและไอ้ความเป็นบัณฑิตอะไรเนี่ยไม่ได้มีอยู่ในตัวแล้วนะครับสวมหัวเป็นบทนักมวยปั้มเลยเดินบุกเข้าไปยังอุโบสถในตอนที่อาตมาเจ้าอาวาสนะครับกำลังนั่งสวดมนต์อยู่พุ่งเข้าไปจับเจ้าอาวาสนะมาโชกสแลมเข้ากลางวงอุโบสถเลยครับเล่นเอาพระต่างๆที่กำลังท่องมนต์อยู่เนี่ยอึ้งจนอ้าปากค้างกันเลยทีเดียวแต่ทว่าอย่าลืมนะว่าหลวงจีนต่างๆที่อยู่ในวัดนี้เนี่ยเขาไม่ใช่พระแบบพระไทยแต่เป็นพระจีนที่เรียนกังฟูมาด้วยนั่นแหละครับพวกลูกน้องต่างๆของท่านเจ้าอาวาสก็ไม่ยอมเลยครับมีคนมาบวกตบ MVP ของเขาแบบนี้ใช่ไหมพระต่างๆนะครับก็เลยลุกขึ้นมาโชว์ skill เส้าหลินกระโดดจับผัวนะครับมาตบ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 อย่างแรงเลยจนในที่สุดหลังจากซึ่งผู้ผัวได้ตัวอ่วมไปทั้งตัวเนี่ยผู้ผัวก็ได้โดนจับมัดเอาไว้นะครับแล้วท่านเจ้าอาวาสเนี่ยก็เอากระบี่มาจ่อคอผู้ผัวครับแล้วก็บอกว่าท่านบัณฑิตท่านคงรู้เรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นหมดแล้วสินะดังนั้นเองอาตมาเนี่ยก็คงจะเก็บท่านเอาไว้ไม่ได้หรอกอาตมาจะขอส่งท่านเข้าไปเข้าเฝ้าพระยูไลเองโอลีโตฟูแล้วก็กำลังจะยกกระบี่ขึ้นเลยนะครับก่อนที่ชีเมียเนี่ยจะวิ่งเข้ามากระโดดบังผู้ผัวบอกอย่า เจ้าอาวาสคะถ้าท่านเจ้าอาวาสจะฆ่าผัวฉันเนี่ยก็ขอให้กระบี่เล่มนั้นมันได้มาลงที่ตัวของข้าก่อนเถอะซึ่งเจ้าอาวาสก็ยั่วสิครับแบบข้าอุตส่าห์หลอกลวงเองมาถึงขนาดนี้ข้าจะไม่ยอมเสียเองไปหรอกนะนะครับเจ้าอาวาสก็เลยจิกผมนางนะครับจับนางเขาไปโยนในห้องของกุฏิแล้วก็ล็อกเอาไว้เลยก่อนที่จะมาหาผู้ผัวอีกทีเพื่อจะเป็นการปิดจ็อบนะครับโดยที่หวังว่าถ้าหากว่าท่านเจ้าอาวาสได้บั่นชีวิตผู้ผัวไปแล้วเนี่ยจิตใจของผู้เมียก็จะหันมารักอาตมาแทนคือแบบ คิดได้เนอะไอตอนจะไปลักพาตัวเขามาเนี่ยคิดแผนซับซ้อนฉลาดเป็นกรดเลยแต่พอเรื่องแค่นี้นี่สมองมีไม่ถึง 80,000 เซลล์ด้วยซ้ำมั้งเนี่ยคิดว่าฆ่าสามีเขาแล้วผู้เมียจะกลับใจไปรักเขาอย่างนั้นเหรอครับมันก็ไม่มีทางสิครับซึ่งตอนนั้นเองผู้ผัวที่เห็นว่าตนเองเนี่ยน่าจะไม่รอดแล้วนะครับก็เลยแบบโอเค ข้ายอมตายก็ได้ แต่ข้าอยากจะขอท่านนะว่าข้าไม่อยากจะตายในสภาพแบบศพเละๆเป็นอสุภะนะขอให้ท่านคิดวิธีจัดการกับข้าแบบงามๆหน่อยได้ไหมซึ่งเจ้าอาวาสนะครับก็เลยเห็นกับคำขอครั้งนี้ของบัณฑิตครับที่แต่ก่อนเนี่ยเคยเป็นเพื่อนกันมา เจ้าอาวาสนะครับก็เลยได้นำผู้ผัวคนนี้เนี่ยไปขังให้อดข้าวตายอยู่ในระฆังใบใหญ่ๆเก่าๆอันนึงที่อยู่ข้างหลังวัดนะครับก็คือจับผู้ผัวเนี่ยยัดเข้าไปในระฆังแล้วก็เอาระฆังเนี่ยครอบเอาไว้ครับทิ้งให้มันอยู่ตรงนั้นแหละตากลมตากฝนไปที่เรื่องอันนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับจะจบแบบ bad ending อยู่แล้วนะครับถ้าหากว่ามันไม่ได้มีตัวละครอีกตัวหนึ่งเดินเข้ามาในวัดครับนั่นก็คือท่านใต้เท้าเปาหรือเปาบุ้นจิ้นผู้ที่มีพระจันทร์เสี้ยวอยู่กลางหัวแล้วก็ชอบพูดว่าข้าคือสาวน้อยแห่งความน่ารักผู้พิทักษ์ความรักและความยุติธรรมนั่นเองไม่ใช่ละผู้ที่มีพระจันทร์เสี้ยวอยู่บนหัวมีองครักษ์ชอบอมโอเล่ส่วนท่านเองก็ชอบกินไข่เต่าแล้วก็ตัดสินคดีความด้วยความยุติธรรม ที่ในเวลานั้นนะครับก็เหมือนกับว่าท่านเปาบุ้นจิ้นเนี่ยจะมีธุระอย่างหนึ่งได้เดินเข้ามาทำที่เมืองนี้ซะหน่อยซึ่งเมื่อท่านได้เดินผ่านมายังเมืองเนี่ยก็เห็นว่ามันมีวัดอยู่แห่งหนึ่งท่านก็เลยคิดว่าจะเข้าไปสักการะพระศาสนาอะไรแบบนี้แหละครับแต่ก็ไม่คิดเลยนะครับว่าเมื่อมาถึงแล้วเนี่ยมันจะมีคดีให้ท่านไขครับก็เนื่องจากว่าไอ้ตอนที่ท่านเปาได้เดินมาจะมาทำบุญใช่ไหมอยู่ๆนะครับมันก็มีหลวงจีนแก่ๆคนหนึ่งที่เป็นหลวงจีนพ่อครัวของวัดนะได้กระเตงกระเตงมาหาท่านเปาเลยแล้วก็บอกว่าท่านเปาท่านเปาข้าขอความช่วยเหลือท่านด้วยข้านะรู้ถึงความไม่ดีของเจ้าอาวาสในวัดนี้มานานแล้วแต่ข้าก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงไงเพราะว่าทุกคนในวัดนี้เนี่ยมันก็เป็นสมุนของท่านเจ้าอาวาสหมดเลยแล้วหลวงจีนพ่อครัวผู้นั้นนะครับก็ได้อธิบายถึงเหตุการณ์ทั้งหมดเลยครับที่แบบเจ้าอาวาสได้จับผู้เมียไปขังอยู่ในห้องหรือว่าจับผู้ผัวไปขังในระฆังอะไรเนี่ยซึ่งเมื่อทราบเรื่องปุ๊บนะครับท่านเปาก็แน่นอนว่าไม่เห็นด้วยกับการกระทำต่างๆของท่านเจ้าอาวาสผู้ควบคุมหนอนชาเขียวของตัวเองไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับท่านเปาเนี่ยก็เลยได้สั่งให้องครักษ์แล้วก็ผู้ติดตามของท่านทั้งหลายแหล่นะครับได้เดินไปบุกตรวจค้นในวัดณตอนนั้นเลยครับที่ก็ไปเจอกับผู้ผัวซึ่งถูกขังอยู่ในระฆังมาอยู่หลายชั่วยามจริงๆนะครับคือพอแกะผัวออกมาจากระฆังได้นะขาผัวผู้นั้นเนี่ยก็แบบถึงกับอ่อนเปรี้ยทรุดลงจนท่านเปาเนี่ยต้องสั่งให้คนไปเอาน้ำข้าวต้มมาหยอดกันเลยทีเดียวนะฮะที่นั่นยังไม่พอฮะท่านเปาเนี่ยก็ยังได้สั่งให้ผู้คนนะครับบุกไปถึงห้องเจ้าอาวาสแบบให้ท่านไม่ได้ตั้งตัวอีกที่พอถีบประตูห้องออกไปป้างปุ๊บนะท่านเจ้าอาวาสก็แบบนี่ท่านจะมาทำอะไรเนี่ยฮะอ้าวก็เจ้าน่ะได้จับหญิงนางหนึ่งมาขังเป็นทาสบำเรอกามไม่ใช่เหรอเนี่ยผัวของนางยังอยู่ในระฆังเลยอะไรอะไรไอ้ที่พวกโยมพูดมาเนี่ยโยมไปเอามาจากไหนนี่ท่านเป็นท่านเปาบุ้นจิ้นใช่ไหมเนี่ยท่านเปาทำไมท่านตัดสินคดีความอะไรไม่ใส่ใจดูหลักฐานอะไรให้ดีก่อนเลยหญิงที่ท่านว่าเนี่ยมันอยู่ไหนล่ะหรือว่านี่ท่านอิจฉาอาตมาคิดจะมาใส่ร้ายเดี๋ยวอาตมาเนี่ยจะนำเอาเรื่องนี้ไปกราบทูลฟ้องกับท่านฮ่องเต้ฮ่องเต้มาจัดการท่านเลยดีไหม ซึ่งในระหว่างที่เจ้าอาวาสกำลังพล่ามอยู่นะครับ มันก็ได้มีเสียงแบบอูอีอูอีอูอีมาดังมาจากส่วนหนึ่งของกุฏิท่านนะครับ ท่านเปาเมื่อได้ยินดังนั้นเนี่ยก็ไม่สนใจอาตมาที่กำลังพล่ามเลย บอกให้ผู้คนที่ติดตามท่านเปามานะครับ ไปค้นหาต้นเสียงนี้มาเลย ซึ่งในที่สุดพวกเขาเนี่ยก็ได้ไปเจอกับประตูของห้องลับในกุฏิครับ ซึ่งมันก็นำไปสู่ความลับที่ท่านเจ้าอาวาสได้เก็บไว้นั่นเอง นั่นก็คือสีกาผู้เมียนะครับที่บัดนี้เนี่ยได้โดนโกนผมแล้วก็ยังโดนอดอาหารสภาพแบบผอมหิวโซยนะครับ ที่เมื่อเจอปุ๊บแบบนี้เนี่ยท่านเปาก็แบบนี่ไงนี่ไงแล้วอะไรล่ะ ท่านเจ้าอาวาสนะครับก็แถไปไม่ถูกเลยครับกะจะตอแหลไปต่อแบบ เออมาก็หุบปากเจ้าเดรัจฉานในชาติหลวงจีนทำกรรมชั่วและคิดจะยังมาตอแหลไม่เลือกหน้าอีกแล้วเนี่ย ปากของเจ้าน่ะข้าคิดว่ามันคู่ควรกับเครื่องประหารหัวหมา องครักษ์จับไอ้หลวงจีนนี่ไปประหารเลยเดี๋ยวประหารเสร็จแล้วเนี่ยข้ามีโอเล่ให้เจ้ากินด้วย ส่วนไอ้หลวงจีนที่อยู่ในวัดทั้งหมดเนี่ยเป็นพระทั้งทีแต่แหมไม่รู้จักเอาพระธรรมเข้าใจนำซ้ำยังได้ใช้วรยุทธ์ในการไปรังแกชาวบ้านอีกชอบใช้มากใช่ไหมในกังฟูเนี่ยงั้นข้าเนี่ยจะตัดสินในประเทศให้พวกเจ้าไปเป็นทหารเฝ้าชายแดนกันให้หมดเลย นั่นแหละครับพวกหลวงจีนกังฟูเก่งต่างๆนะครับก็เลยโดนท่านเปาบุ้นจิ้นเนี่ยสั่งจับศึกหมดแล้วก็เขี่ยให้ไปเป็นทหารเฝ้าชายแดนกันหมดเลยนะครับส่วนหลวงจีนพ่อครัวซึ่งเป็นคนเดียวในวัดที่ไม่เห็นดีเห็นชอบด้วยกับการกระทำของเจ้าอาวาสแล้วก็ยอมอุตส่าห์ฝ่าหน้าเอาเรื่องมาบอกท่านเปานะครับท่านเปาบุ้นจิ้นเนี่ยก็ได้แต่งตั้งให้หลวงจีนผู้นี้นะครับได้มาเป็นเจ้าอาวาสคนต่อมาของวัดนี้เลย เพื่อจะให้หลวงจีนท่านนี้นะครับได้เผยแพร่พระธรรมแบบถูกต้องกับศาสนิกชนทุกคน แล้วก็ได้บอกกับศาสนิกชนว่าอย่าลืมไปซื้อสติกเกอร์ลาย FNDiary ด้วยนะ คิดซะว่าอุดหนุนค่านมกับค่าช็อกโกแลตไอ้แมวชมพูตาดำๆที่มันมานั่งเล่าแบบคอแหบคอแห้งแล้วกันแต่ว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมันก็ยังไม่จบแค่นี้ครับ เพราะหลังจากที่ผู้ผัวได้มาเจอกับผู้เมียปุ๊บเนี่ยผู้ผัวนะครับก็เกิดอาการงอนขึ้นมาครับ งอนแบบทำไมเมียเนี่ยเธอถึงใจง่ายจังเลยล่ะยอมจะไปอยู่กับท่านเจ้าอาวาสอะไรแบบนี้ ที่ผู้เมียเมื่ออุตส่าห์หลุดออกมาได้แบบนี้แล้วยังมาเจอผัวงี่เง่านะครับก็ทนไม่ไหวจริงๆครับอุตส่าห์ทนแทบตายมาเพื่อจะได้มาเจอหน้าผัวแต่ผัวยังกลับมางอแงแบบนี้ใส่อีกนางเมียนะครับก็เลยได้เร่งฝีตีนเข้าไปครับพุ่งเอาหัวตัวเองมงกำแพงเลือดแตกกันเลยทีเดียวท่านเปาบุญจินก็แบบอ๋อทำอะไรทำอะไรองครักษ์ไปช่วยผู้เมียมาเดี๋ยวนี้ซึ่งดีนะครับว่าบาดแผลเนี่ยมันยังไม่หนักถึงปางตาย แต่ว่าท่านเปาบุญจิ้นเนี่ยก็เลยได้สวดผู้ผัวไปเลยว่าเนี่ยท่านไม่เห็นเลยว่าผู้เมียเนี่ยเขาได้ทำเพื่อท่านขนาดไหนเขาอยากจะรอมาอยู่กับท่าน ถ้าเขาแบบไม่รักท่านจริงๆเนี่ยเขาซึบตัวเองตายไปนานแล้ว ที่มาพูดได้ดังนั้นนะครับ ผู้ผัวก็เกิดคิดขึ้นมาได้เลยฮะก็เลยโอเมียไปบีบบีบนวดนวดผู้เมียอีกนิดหน่อยนะครับและผู้เมียเนี่ยก็กลับมาคืนดีกันกับผู้ผัว อยู่กันอย่างสงบสุขอีกรอบเลิกสารเววูเววูเววู